ไขปริศนาหลวงปู่อิเกสาโร คือหลวงปู่เทพโลกอุดร ภิกษุลึกลับที่มีอายุยืนยาวหรือไม่ ในบรรดาผู้นับถือหลวงปู่โลกอุดรนั้น คงมีจำนวนไม่น้อย ที่เคยเห็นภาพพระอริยเจ้า นั่งเข้าฌานสมาบัติ จนเหลือแต่โครงกระดูก ภาพปริศนานี้เป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก เพราะต่างเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์หนึ่ง ซึ่งต่างคนต่างเชื่อถือต่างๆกันไป บ้างก็เชื่อว่า ท่านคือหลวงปู่โลกอุดร บ้างก็เชื่อว่าท่านคือศิษย์เอกของหลวงปู่เทพโลกอุดร บ้างก็เชื่อว่าท่านคือพระมหากัสสปะ ผู้เลิศทางด้านธุดงควัตร เป็นพระภิกษุสมัยพุทธกาล บ้างก็เชื่อว่าท่านคือพระอริยเจ้าท่านหนึ่ง มาจากแดนจีน ทั้งหมดนี้จะได้นำมาเล่าสู่ให้ท่านฟังในครั้งนี้ว่า ท่านคือใคร มีข้อมูลเกี่ยวกับท่านอย่างไรบ้าง จากกระแสแรก เชื่อว่าท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้น กระแสความเชื่อนี้มาจากกลุ่มความเชื่อที่ว่า นี่คือร่างหนึ่งของหลวงปู่โลกอุดร โดยเชื่อหลวงปู่โลกอุดรมีด้วยกัน3ร่าง ร่างแรกเรียกว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ร่างที่สองคือหลวงปู่อิเกสาโร ซึ่งมีสภาพเป็นโครงกระดูกนี่แหละ ร่างที่สามคือหลวงปู่ธรรมโลกอุดร ร่างสามนี้คือบุคคลเดียวกัน แบ่งภาคไปมาได้แสดงร่างได้หลายแบบด้วยอำนาจมโนยิทธิ ว่ากันว่าร่างของหลวงปู่อิเกสาโรนั้น อยู่ภายในวัดทุ่งสมอ จังหวัดกาญจนบุรี ภายในวัดที่ช่องทางทะลุถึงถ้ำ อดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนชื่อหลวงปู่เบี้ยน รู้เรื่องราวต่างๆ น่าเสียดายว่าปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้ว เรื่องที่สองนั้น กล่าวกันดังนี้ว่า ท่านคือศิษย์เอกท่านหนึ่งของหลวงปู่โลกอุดร ชื่ออิเกสาโร เดิมเป็นชาวสุพรรณบุรี บ้านอยู่อำเภอเดิมบางนางบวช บวชในพระพุทธศาสนา และได้เป็นศิษย์ในดงของหลวงปู่โลกอุดร ท่านมีจริตชอบนั่งสมาธิในโพรงต้นโพ ชาวบ้านหาว่าท่านบ้า บางคนว่าท่านบรรลุแล้ว เรียกท่านตามที่เห็นว่า หลวงพ่อโพงโพ ที่สุดท่านไปนั่งสมาธิมรณภาพในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง ที่เมืองกาญจนบุรี เชื่อกันว่าถ้ำที่ท่านไปนั่งเข้านิพพานนั้น ชื่อว่าถ้ำละโว อยู่ในเขตท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี การเข้าถึงถ้ำแห่งนี้ ท่านว่ายากมาก เพราะอยู่ในแดนกะเหรี่ยง ทางไปนั้นไม่มีทางเดินคนต้องนั่งช้างเข้าไป เมื่อถึงปากถ้ำจะมีพวกกะเหรี่ยงเฝ้าอยู่ ถ้าเขารู้ว่าเราจะเข้าไปสักการะ เขาจะนอนให้เราเหยียบหลังเข้าไปเพราะเขาศรัทธาหลวงปู่อิเกสาโรมาก จะไม่ให้เท้าคนสัมผัสพื้นถ้ำเลย เพราะถือว่าเป็นการไม่สมควร เรื่องที่3สืบเนื่องมาจากเรื่องหลวงปู่อิเกสาโรเช่นกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงพุทธศักราช 2500 มีร่างทรงหลวงปู่อิเกสาโรเกิดขึ้น เดิมร่างทรงนี้เป็นคนยากจนต่ำต้อยไม่มีฐานะ ต่อมาหลวงปู่อิเกสาโรมาประทับร่าง ชี้แนะการทำมาหากิน จนเกิดความเจริญรุ่งเรือง ผู้อยู่ในเหตุการณ์สมัยนั้น เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลวงปู่อิเกสาโรลงประทับร่าง แล้วร่างทรงจะนั่งนิ่งตัวตรง พูดค่อยมากๆ ท่านแสดงฤทธิ์ปาฏิหาริย์มากมาย เช่นสามารถคว้าสิ่งของจากกลางอากาศได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีบางท่านเดือดร้อนเงินทอง ต้องการเงินไปทำทุน 500,000 บาท ท่านก็บอกให้เอากะละมังซักผ้ามาใบหนึ่ง เอาผ้าขาวคลุมเข้าไป ท่านนั่งประเดี๋ยว ก็บอกเอาผ้าขาวเปิดออกได้ พอเปิดออกเท่านั้น ก็พบแบงค์ร้อยเป็นฟ่อนๆ นับดูแล้วได้ 500,000 พอดี เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ สมัยนั้นท่านบอกว่าเวลาท่านช่วยเหลือใคร ท่านจะพิจารณาดูว่าแต่ละคนมีเทพเทวดาท่านใด ที่มีกรรมเกี่ยวเนื่องกัน ท่านก็สื่อให้มาช่วย เคยกำหนดจิตถามไปว่า ต้องการให้ข้าวของทำบุญอะไรไปให้เทพเทวดา เจ้ากรรมนายเวรนั้นก็จะบอกไปตามความประสงค์ ก็ปรากฏว่าผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ ก็สำเร็จไปทุกราย แต่หลังๆมานั้น ปรากฏว่าคนที่สำเร็จไปแล้ว กลับไม่ค่อยไปทำบุญทำทานตามที่สัญญากับเทวดา หรือเจ้ากรรมนายเวร ท่านจึงหยุดช่วยเหลือ เพราะคนไม่มีสัจจะ ต่อมาร่างทรงก็ถึงแก่การหมดอายุไข การทรงการติดต่อจากหลวงปู่อิเกสาโรจึงต้องหยุดไปโดยปริยาย ก่อนที่ร่างทรงนี้จะสิ้นชีวิต เคยไปบวชที่วัดตาเจีย จังหวัดสมุทรปราการ ในวาระนั้นได้มีการสร้างรูปหล่อหลวงปู่อิเกสาโรขึ้นที่วัดตาเจียด้วย เป็นที่กราบไหว้เคารพนับถือของญาติโยมทั้งหลาย จนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้ทางเจ้าอาวาสคือหลวงปู่โม ได้จัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่อิเกสาโร เป็นเหรียญทองแดง และทองเหลืองขึ้น ผู้สนใจบูชาเชิญได้ที่วัดโดยตรง นอกจากนี้ ตามคำบอกเล่าของคนพื้นที่ที่ได้รับรู้เรื่องนี้ เล่าให้ฟังว่า ร่างของหลวงปู่อิเกสาโรนั้น ท่านอยู่ที่ถ้ำเขาควายคลอน ลักษณะถ้ำนี้อัศจรรย์มาก พระปกถ้ำมีหินก้อนหนึ่ง มีลักษณะเหมือนเขาควาย เปิดปิดไปมาเองได้ ถึงเวลาก็เปิดเอง ถึงเวลาก็ปิดเอง ลักษณะนี้เหมือนกับการเปิดมิติอย่างหนึ่ง คนที่มีวาสนาจึงได้เห็นถ้ำ จึงได้เข้าถ้ำ เดินแดนนี้เข้าใจว่าเป็นดินแดนมิติลับแล เมืองสัจจะบังบด เที่ยวค้นหาอย่างไรก็ไม่เจอ ครั้งหนึ่ง มิติเคยเปิดคนเห็นถ้ำและเข้าไปได้ จึงได้อัญเชิญร่างของหลวงปู่อิเกสาโร ออกมาถ่ายภาพเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้ จากเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ ยังมีอีกหนึ่งคำอธิบาย สังขารนมตะ ซึ่งเป็นเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเมตตาเล่าไว้ว่า ร่างที่เห็นนี้คือร่างของพระมหากัสสปะ ท่านไปนั่งนิพพานในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง เขตจังหวัดกาญจนบุรี ตอนกึ่งพุทธกาล มิติเปิดมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปหลงเข้าไป ถ่ายภาพมันเป็นหลักฐานได้ทุกวันนี้ แต่นอกจากข้อมูลทั้งหมด ยังมีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจ โดยข้อมูลนี้เล่าไว้โดยท่านทอธีรธาตุพานิช ท่านเล่าว่าร่างอันอมตะที่เห็นกันอยู่นี้สันนิษฐานเป็นร่างของพระอริยเจ้าชาวจีนนิกายเซน เพราะจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้น พบว่าพระนิกายเซนที่บรรลุอรหันต์แล้ว มักจะเดินทางมานิพพานในถ้ำลี้ลับ และถ้ำหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก ว่าพระนิกายเซนนิยมมานั่งนิพพาน เรียกว่าเข้าไปไม่ออก คือถ้ำแห่งหนึ่ง เขตท่าบ๊วย น่าจะตรงกับท่าม่วง และประเพณีสำคัญของพระอริยเจ้านิกายเซน คือการนั่งนิพพาน ซึ่งทำตามกันมานานนับพันปีแล้ว ท่านสันนิษฐานไว้เช่นนั้น อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งหากไม่กล่าวไว้แล้ว ก็ย่อมถือว่าไม่สมบูรณ์ คือเรื่องราวของพระอาจารย์สอน ท่านเป็นพระฝั่งลาว ท่องธุดงค์ในเขตลาว ภูเขาควาย ปากเซ จำปาสัก แก่งลี่ผี การเดินธุดงค์ของท่านนั้น พบเจอเรื่องแปลกประหลาดมากมาย หนึ่งในนั้นคือการได้เจอร่างปาฏิหาริย์ของพระอภิญญาลึกลับ ที่นั่งขัดสมาธิ เหลือแต่โครงกระดูก ท่านเรียกของท่านว่า หลวงปู่โพธิสัตว์ เรื่องราวของพระอาจารย์สอนนี้ ได้ถ่ายทอดไว้เมื่อคราวที่ท่านอาจารย์สิทธา เชตวันได้ไปกราบพระธาตุพนม คราวนั้นท่านเจ้าคุณพระเทพโมลี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมขณะนั้น ได้แนะนำให้ทั้งสองท่านรู้จักกัน จึงเป็นโอกาสอันดี ที่ท่านอาจารย์สิทธาเชตวัน ได้บันทึกและรวบรวมเอาไว้ ในเนื้อเรื่องนั้นมีอยู่ว่า พระอาจารย์สอนธุดงค์ไปจนถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ทันทีที่เข้าสำรวจในถ้ำก็ตกใจ เพราะเจอร่างพระธุดงค์รูปหนึ่ง นั่งขัดสมาธิ เหลือแต่โครงกระดูก เข้าใจว่า สิ้นใจมานานแล้ว ตั้งใจว่า เมื่อเช้ารุ่ง จะฌาปนกิจศพท่านให้ คืนนั้นท่านนั่งภาวนาแต่จิตไม่รวม เพราะมีเสียงเสือหน้าถ้ำ มารบกวนตลอดเวลา จิตประวันกลัวเสือขึ้นจับใจ มองไปหน้าถ้ำเห็นเสือถึง 3-4 ตัว ขณะนั้นเอง ท่านเห็นพระรูปหนึ่ง เดินมายังหน้าถ้ำ ไล่เสือทั้ง 3-4 ตัว ท่านไล่ว่าไป ไป ไอ้พวกนี้ พระท่านจะนั่งสมาธิภาวนา รบกวนท่าน ท่านไล่เพียงเท่านี้ เสือทั้งหมดก็กระโจนไปคนละทิศคนละทาง เป็นที่น่าอัศจรรย์ พระอาจารย์สอนเห็นดังนั้น จึงเดินเข้าไป พบว่าร่างพระที่เหลือแต่โครงกระดูกหายไปแล้ว แต่แล้วก็พบว่า พระที่ออกมาไล่พวกเสือ ที่แท้ก็เป็นพระที่เหลือแต่โครงกระดูกนั่นเอง เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจมาก แต่แรกเข้าใจว่าตนเจอผีหลอก แต่พระอภิญญาท่านรู้วาระจิตจึงบอกว่า อาตมาเป็นพระหาใช่ผีไม่ พระอาจารย์สอนคิดในใจ เรื่องใดท่านก็ล่วงรู้หมด เช่นนี้ พระอาจารย์สอนก้มลงกราบ พร้อมทั้งนึกในใจว่า เป็นวาสนาที่เราได้กราบพระอริยเจ้า ท่านก็ยกมือปรามว่า ท่านไม่ใช่พระอริยเจ้า แต่บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาพุทธภูมิ พระอาจารย์สอนปลาบปลื้มมาก เพราะท่านรู้วาระจิตทุกประการ พระอาจารย์สอนถามว่า ท่านมีอายุเท่าใด ท่านตอบว่าจำไม่ได้ จำได้แต่ว่า ตอนที่ท่านบวชนั้น พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเพิ่งขึ้นของราช ถ้าคิดคำนวณก็หลายร้อยปีอยู่ ไม่ต่ำกว่า500 ปีมาแล้ว ตลอดเวลาที่พระอาจารย์สอนอยู่กับหลวงปู่โพธิสัตว์นั้น ท่านภาวนาดีมาก แต่ที่สุดหลวงปู่โพธิสัตว์ให้ท่านธุดงค์ต่อไป อย่าที่ติดถิ่นที่ภาวนา ท่านจึงตัดสินใจ ไปแก่งลี้ผีหมายจะไปเห็นต้นไทรมณีโคตร ระหว่างทางพบผีเปรตเดชหาจะหลอกลวงท่านให้เสียพรหมจรรย์ แปลงร่างเป็นหญิงสาว มายั่วยวนท่านเกือบเสียทีแล้ว หลวงปู่โพธิสัตว์มาทางจิตกระซิบในใจว่า ให้เพ่งเทียนสู้ ท่านได้สติรีบเพ่งเทียน กำหนดภาวนาเป็นดวงไฟไปยังร่างของหญิงสาวนั้น ปรากฏว่า มันแสดงร่างจริง เป็นผีเปรตรูปร่างน่าเกลียด พร้อมทั้งทรงกลิ่นเหม็นเน่าอย่างน่าสะอิดสะเอียน เพราะหลวงปู่มาโปรดแท้ๆ ท่านจึงรอดจากปีศาจมาได้ พอท่านเดินทางออกมาจากดงพูดผี มาได้ก็ป่วยเป็นไข้ป่า หลวงปู่ก็กระซิบทางใจ ให้อดทนอีกหน่อย ข้างหน้ามีไม้พุ่มขึ้นอยู่ เด็ดใบกินเสียก็จะหายดี ปรากฏก็จริงตามที่ท่านกระซิบบอก เดินทางต่อไป จนจะถึงแก่งลี้ผี พบพวกคนป่าคาระแดง สมัยนั้นมันยังกินคนอยู่ พบว่ามันจับพระรูปหนึ่ง มัดเอาไว้เป็นพระชรา พิจารณาดูแล้ว หาใช่พระธรรมดาไม่ เพราะรูปร่างสูงอย่างกับยักษ์ พิจารณาแน่ชัด จึงรู้ว่า นี่คือหลวงปู่โพธิสัตว์ แปลงร่างมาเพื่อสั่งสอนคนป่า ไร้วัฒนธรรมเป็นแน่ และก็จริงดังนั้น ท่านทำฟ้าฝน ทำฟ้าผ่าใส่คนป่าเหล่านั้น จนกลัวอย่างลนลาน จากนั้นหายตัวมาปรากฏต่อหน้าพระอาจารย์สอน พร้อมทั้งบอกกล่าวว่า ท่านมาดักพระอาจารย์สอนไว้ พระจะเกิดเหตุอันตรายแก่ท่านได้ จากนั้น ท่านให้พระอาจารย์สอน จับจีวรท่านให้มั่นคง ห้ามลืมตาจนกว่าจะบอก พระอาจารย์สอน ทำตามทุกประการ เมื่อหลวงปู่โพธิสัตว์อนุญาตให้ลืมตา ท่านจึงเปิดตาขึ้นดู พบว่า บัดนี้มาอยู่กลางลำน้ำแก่งลี้ผี บึงหน้าเป็นต้นไทรมณีโคตร หลวงปู่ให้โอวาทว่า แท้จริงมันก็ไม่ธรรมดา ไม่เกี่ยวข้องกับมรรคนิพพานแต่อย่างใด จึงไม่ควรเข้าหลงยึด จากนั้น ท่านบัญชาให้กลับ และท่านพระอาจารย์สอน ธุดงค์แสวงหาโมกขธรรมต่อไป เรื่องนี้ก็อยู่ในใจของพระอาจารย์สอนตลอดมา ถือว่าเป็นวาสนาในชีวิต ที่พบกับพระโพธิสัตว์เจ้า ผู้ทรงอภิญญาเช่นท่านนำมาลงไว้ณที่นี่เพื่อให้ท่านผู้ฟัง ได้เกิดความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาสืบไป